โครงการสนชพบประชาชนลงพื้นที่จังหวัดพะเยารับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ พบว่าปัญหาการจราจรหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเป็นปัญหาสำคัญในจังหวัดพะเยา โดยเกิดจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจของชุมชนด้านหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาทำให้การจราจรบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยามีอุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อยครั้ง โดยมีสาเหตุจากปัญหาการใช้รถใช้ถนน การขับรถย้อนศร ไม่ใส่หมวกกันน็อก ข้ามถนนโดยไม่ใช้สะพานลอย การรุกล้ำพื้นผิวจราจรของร้านค้า และการจอดรถเพื่อซื้อสินค้า นอกจากนี้สภาพของถนนที่จุดกลับรถไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีทางหลบรถที่วิ่งมาด้วยความเร็ว นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่า ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานั้น ในส่วนของจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจ ที่ผ่านมาได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ตำรวจจราจร แขวงทางหลวงพะเยา ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ โดยแนวทางแก้ไขปัญหาได้มีแผนขยายถนนในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่หน้ามหาวิทยาลัยพะเยาจะมีการขยายถนนจาก สี่ เลน เป็น แปด เลน
สำหรับเรื่องของการพัฒนาเส้นทางคมนาคมภายในจังหวัดเองเนี่ยเราก็ดูจุดที่มีความสำคัญหนาแน่น ก็คือเช่นบริเวณช่วงที่หน้ามหาลัยพะเยาซึ่งมีประชากรหรือชุมชนอยู่หนาแน่นเนี่ยเราก็จะทำเสนอได้เสนอมีการขยายถนนเป็น แปดเลนหรือหกเลนตามศักยภาพหรือตามวิศวกรรมที่สามารถทำได้ เพื่อให้การจราจรนี้สะดวก
เสียงสะท้อนของนิสิต นักศึกษา และพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่อาศัยบริเวณมหาวิทยาลัยพะเยา แสดงความเห็นต่อปัญหาการจราจรหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาในหลายประเด็นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการไม่รักษากฎจราจร ความประมาทจากการใช้รถใช้ถนน ไม่ข้ามสะพานลอย เป็นต้น
ปัญหาหนึ่งอย่างแรกก็ต้องเป็นรถสิบล้อครับเวลาถึงหน้ามอนะครับมันก็จะมีมันก็จะมาเร็วมากเลยครับพี่เพราะว่ามันก็มีกลวยสีแดงอยู่ก่อนถึงหน้ามหาลัยนะครับแต่ทีนี้มันวิ่งมาเร็วครับบางครั้งเด็กขับรถนะครับมันก็ต้องข้ามยูเทิร์นนะครับมันต้องข้ามมาฝั่งนี้อยู่แล้วอ่าแต่มันก็ต้องคอยดูด้วยครับว่ารถมันมันมาเร็วจริงๆอะครับอยากให้ชะลอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าไม่ระมัดระวังมากกว่า ตัวผู้ขับขี่ครับ เพราะบางทีรถแบบนี้มันถอยออกมาครับบางคนมัน ไม่ระมัดระวังครับ
ถ้าเกิด บอกว่ามันมีปัญหาด้านใดมันก็เป็นแบบ การขับรถย้อนศรกันอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า เลนมันไปจริงแต่ว่ามันมีพวกจักรยานคันเล็กๆที่มันจะขับสวนมาเพราะบางทีกลางคืนมันก็ยังมีประมาณตีหนึ่งตีสองไอ้ก็ยังมีเด็กที่แบบออกมาหาอะไรอย่างกินดึกๆอ่ะขับรถย้อนศรมาแล้วมันมืดมันแบบมาเห็นแล้วไฟมันก็ส่องหน้ากันนี่นะฮะมันบางทีถ้าเกิดขับมาแบบนี้มันอาจจะชนกันก็ได้อย่างเงี้ยฮะ
แนวทางแก้ไขปัญหาจากความเห็นของคนในพื้นที่ ได้แก่การติดตั้งสัญญาณไฟเขียวไฟแดงบริเวณจุดกลับรถ เพื่อให้เกิดการชะลอความเร็วของรถก่อนเข้าสู่ย่านชุมชน
อยากให้มีสัญญาณไฟ ไฟเขียวไฟแดงครับ ทั้งทั้งทั้งสองสองจุดเลยครับที่ยูเทิร์น ครับ แล้วก็ ระเบียบวินัยของการการขับขี่
เหมือนกับรถขับไวเขาไม่ระวังอยากให้เขา มีป้ายมีสัญญาณไว้ ก่อนที่จะมาถึงมอพะเยาค่ะว่ามันมีมันมีมออยู่ข้างหน้านี่นะ
การแก้ปัญหาการจราจรบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา มีการหารือกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัด เพื่อหาทางแก้ปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ทั้งการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร การวางแท่งแบรีเออร์เพิ่มเติมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การปรับสร้างถนนเป็นทางคู่ขนาน ซึ่งจากการรับฟังปัญหาของสนช.พบประชาชนในครั้งนี้ จะได้ช่วยเป็นตัวกลางประสานหาแนวทางแก้ไขอีกระดับหนึ่ง ปิติพงศ์สมประกอบ สถาพรเกิดแพร่ ถ่ายภาพ สุดารัตน์สร้างถิ่น โทรทัศน์รัฐสภา รายงาน